สวัสดีครับ นี่ ตัวที่3แล้วครับเมื่อกี้ตัวที่2กะ เล็กๆครับเล็กๆนิดนึงครับนี่ก็ใส่6ขีดด้วยกันครับ6ขีดครับหางตัวนี้จะดกครับ สวยงามเลยครับหาง ปล่อยหางครับเป็นไก่ไม้กันครับไก่ไม้ ไก่ได้อายุแล้วครับเบื้องต่อครับ ไก่พอดีขวบครับ แข้งขาครับออกดำในตะกั่วเนี่ยครับก็ ถือว่าธรรมดาครับ ผมเป็นตะกั่วครับ ผมเป็นตะกั่วแห้งครับ แข้งหน่อยขาหน่อยครับ เป็นไก่ไม้ครับตัวนี้ครับ ก็ยัง ซื้อว่าแหอยู่ครับกลับมาถ่ายท้องครับ เป็นไก่ตั้งเทะเลงามอยู่เลยครับไก่ตัวนี้ครับไก่หน่อยครับ ใส่6ขีดครับใส่นี่ ใส่เล็กใส่หน่อยครับ ซบดำดีครับซบ เบิ่งซบครับ เบิ่งทางไก่ครับเบิ่งทางไก่ ทางไก่งามครับเบิดสองขางเลยครับลุ้มหมอเขาหมอแกงเลือกครับคุณครับทางไก่ครับ หลายครับตัวนี้ครับ ตัวนี้2เซนเลยครับเห็นบ่ครับ2เซนใหญ่แล้วครับลุ้มหมอเขาหมอแกงก็ลึกครับ เป็นไก่ กำลังเอามาฝึกครับ ไก่น้อยๆครับ6ขีดครับเจเดเลยครับ ถึงปล่อยฝ่ายงามครับตัวนี้ เบิ่งครับ น้อยเลยครับ ลักษณะ งามงามครับ เอิกดำดีครับ สอยถึงครับสอยถึงครับ นี่ครับเป็นไก่ทะเลครับน้อยๆเป็นแต่จับเป็นแต่อุ่มดีครับตัวนี้ ถือว่างามครับตัวนี้ครับต่างนี่ก็ถือว่าเก็บ ต่างหูนี่ครับถือว่าเต็มดีอยู่ครับ น้อยๆครับพอน้อยๆเล็กๆครับ ขันนี่เสียงเล็กครับเสียงเล็กเสียงหน่อยครับ เสียงเล็กเสียงหน่อยเสียงพอดีเลยครับ เสียงพอดีงามครับพอดี คือไก่หน่อยครับเสียงครับพอดีงามครับบ่ ถือว่า หน่อยแห้งครับก็พอดีเลยครับไก่ตัวนี้ครับถือว่า งามในอีกตัวหนึ่งครับเสียงกับ ถือว่าเขา ทางอยู่ครับเขาตีเขาตาผมอยู่ครับตัวนี้ครับเสียงครับ เสียงเล็กหน่อยๆครับ เป็นแต่ตอได้เบิดสุรุ่นครับทั้งไก่หน่อยทั้งไก่ใหญ่ครับทั้งไก่กับตัวหน่อยพร้อมครับ นี่แหละครับใส่ตัวหน่อยแล้วก็ต่างครับต่างครับ ครับต่างก็จะประมาณนี้ครับเปิดและปิดครับ ศพดำดีครับ ขนปักคืนครับขนปักคืนครับเบิ่งครับ หน่อยแห้งครับกระทันรัดเสียงนี่ถือว่าได้มากครับเสียงตัวนี้ เสียงหน่อยๆเล็กๆหน่อยๆถือว่าต่อได้เบิดครับสู่ไก่ใหญ่ไก่หน่อย หรือไก่เทียนไก่อย่างกสิแลนเขาใส่เลยครับเพราะว่า มันตัวหน่อยครับ มี2ตัวนี่ครับนี่คือตัวที่3แล้วครับนี่ครับตัวที่3ที่ผมเอามา โพสให้ FC หลายคนได้เข้ามาติดตามรับชมครับกะ เขาทักทายมาเลยครับช่วงนี้กะทยอยครับเพิ่นก็ทยอยสั่งครับสั่งครับสั่งไปไหวไปเหรียญไปต่อแล้วครับ กะตัวแรกที่ผมโพสลงไปกับ ไปแล้วครับ นี่คือ2ตัวติดกันนี่คือตัวที่2กับตัวที่3นี่เล็กคือกันครับเล็ก เรียกว่าบักนี้เสียงเล็กเสียงหน่อยครับเสียงเล็กบ่แม่นเสียงแหบครับเสียงนี่พอดีครับ เสียงนี่ คือว่า จวดคือกันครับตัวนี้ครับผมก็ว่า ครับแม่นผมก็มันผ่านก็ว่าเขาตาเนี่ยครับ <laughs> เสียง ถือว่าเสียงคือไก่หน่อยครับ เจือกนี่ดำดีครับ ขุนง่ายครับกะผึ่งเอามาถ่ายทองครับถ่ายทอง <coughs> เสียงก็ได้เหมาะครับ เบิ่งแข็งครับ ไก่ได้อายุเบิดครับไก่ สุดนี้ครับผมก็เก็บไว้ครับช่วงนี้ผมก็เลยเอามาโพสให้ หลายคนได้ ชมได้ติดตามรับชมครับก็มีประมาณนี้ครับซอยนี้ถึงอยู่ครับ เล็กน้อยๆก็ทัดรัดครับเบิ่งครับ เที่ยงทะเลครับ ช่วงนี้ก็จะมีประมาณอยู่ เกือบ10กว่าตัวครับ10กว่าพอแล้วครับ14 15 16ตัวครับ ก็เริ่มเอามาโพสตัวใด พร้อมจะเล่นพร้อมจะต่อได้หรือพร้อมจะ มันกล้านะครับคล้ายๆว่ามันกล้าครับแบบมันกล้าแห้งแล้วครับจึงเอามาโพสครับ ให้หลายคนได้ชมได้ติดตามนะใคร สนใจครับก็ทักทายเข้ามาได้ครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็ทักทายเข้ามาเรื่อยๆครับเริ่มจะทยอยแล้วครับ ว่า ช่วงนี้เริ่มจะเล่นแล้วครับเพราะว่าไก่เหมือนกันครับไก่ ต่อหรือไก่แจ่ผมในไก่ครับ ก็เริ่มจะออกลูกร้ายแล้วครับออกลูก แพร่ กำลัง เหมือนกับอยู่ เป็นเหมือนกับไก่เถื่อนนี่เขาก็จะเริ่มจะออกลูกขึ้นกันครับก็จะแพร่จะออกลูกช่วงนี้ครับ หลายคนก็เริ่มจะต่อครับเพราะไก่น้อยไก่นมขนเขาก็เต็มแต่ว่าไก่มีอายุไก่เก่าเขาก็จะทายขนครับ นี่ก็พอดีเล่นครับพอดีเล่น งามครับไก่ตัวนี้ สนใจก็ทักทายเอาได้ครับทักทายได้ครับช่วงนี้ครับ เล็กๆน้อยๆถ้าติดตามไปเรื่อยๆครับแต่ละโตครับมีลักษณะ มาให้ชมทุกตัวครับผมก็จะถ่ายท้องถ่ายคน ถ่ายท้องถ่ายท้องถ่ายพยาธิให้เขาครับให้เขาสมบูรณ์ให้เขาคันดีครับ ก็ ฝากติดตามด้วยครับ ก็บ่มีหยังหลายครับกับไก่กอเดียวก็มีแต่แนวเดียวครับก็มี ความมันก็อยู่ในกอในเรานี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ ประเทศเพื่อนบ้านครับ ฟังสปป.ลาวครับทักทายเขามาหลายครับไก่กอนี่ มันก็อยากให้ ลงให้โพสให้ ได้ชมครับแต่ละตัวเพิ่นว่ามันหน่อยครับมันเล็กดีครับ เพราะว่ามันบ่ได้พาไก่กออื่นครับมันก็เลย นะครับกอเราของผมเองครับ ต่อง่ายครับต่อได้เบิดสู่แบบครับโดยหนังสติ๊กหรือต่อคืนครับก็ต่อได้ครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ ความหมานของไก่ครับบ่ได้ว่าไก่ตัวนั้นจะ ต่อได้อย่างนั้นอย่างเดียวบ่แม่นนะครับมันก็ต่อได้เบิดซุอย่างครับ การเข้าเบิดซุอย่าง <coughs> การเข้าเบิดซุอย่างหรือ มีสัตว์ใหญ่เข้ามีพรานเข้ามีหยังเข้าหมูป่าหรือหยังเข้านี่ครับคือว่าความหมานของไก่ครับมันจะดึงดูดเขาได้ เพราะว่าคันต่อโดยหนังสติ๊กมันสมัยแต่ก่อนนะ ก็สิบ่อยู่อดกินครับมันห้ามแรงห้ามง่ายครับเพราะว่า เขาจะดึงหาให้เฮาได้เบิดซุอย่างครับนี่คือว่าความหมานของเขาเสียงขันของเขาเหมือนกับ ทุกอย่างครับเฮาก็ต้องมีความหมานแล้วก็เสียงขันแล้วก็ ยังทุกอย่างดึงดูดเข้ามาได้คันบ่ดึงดูดเข้ามานี่ยังก็บ่เข้าครับ <laughs> มันแต่ไก่เทียนก็บ่เข้าคือกันเข้ายากครับนี่คือบ่ดึงดูดการเข้ามาหาครับนี่คือ เฮาก็ต้อง เซฟและระวังดีๆครับเฮาการดึงดูดของเขาเฮาก็ นายพรานเขาก็สิจักดีดอกว่าครับเวลา ต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งใดครับเพราะว่าไก่ตัวใดมันหมานก็หมานคักเด้อครับหมานเกือบเบิดซุอย่างครับนี่คือความหมานเด้อครับบ่ได้ว่า ตัวใดเขาตัวเขามันบ่หมานหมานครับเนี่ยผมว่าโคตรหมานเลยครับประมาณนี้ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ นี่ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามคือเก่าคือเดิมครับผมก็จะเริ่ม โพสต์ไก่ต่อไก่ใหม่ไก่พอดีเล่นไก่ได้อายุมาให้รับชมครับก็มีประมาณ10กว่าตัวครับก็ได้ติดตามรับชมครับก็คือเก่าคือเดิมก็บ่มีหยังหลายครับผู้ใดได้เคยติดตามรับชมก็ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับก็จะฮู้อยู่แล้วครับไก่กอนี่เป็นจังไดครับกอนี่เรานี่ส่วนมากก็ มีแต่คนเก่าคนเดิมครับบอกต่อๆกันไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ